วิชาพระพุทธศาสนา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องที่ 1 พระพุทธศาสนา เป็นศูนย์รวมจิตใจ ของพุทธศาสนิกชน ความสำคัญของพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาเป็น ศาสนาที่สำคัญของชาติไทย วิถีชีวิตของคนไทย มีความสัมพันธ์กับพระพุทธศาสนา มาเป็นระยะเวลาอันยาวนาน นับได้ 2,000 กว่าปีแล้ว ชีวิตของคนไทยตั้งแต่แรกเกิด จนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายของชีวิต มีความผูกพันกับพระพุทธศาสนา มาโดยตลอด พระพุทธศาสนาจึงเป็นดังเบ้าที่หล่อหลอม วิถีชีวิตจิตใจ คนไทยให้เป็นคนโอบอ้อมอารี มีเมตตาช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น คนไทยส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนา และนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มาเป็นหลักในการดำรงชีวิต พระพุทธศาสนาถือเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทย จึงมีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตและการดำเนินชีวิตของคนไทย หลายประการ ดังนี้ 1. ด้านวัฒนธรรม วัฒนธรรมหรือประเพณีของคนไทยส่วนใหญ่ มีรากฐาน มาจากพระพุทธศาสนา เช่น การอุปสมบท การแต่งงาน งานสงกรานต์ การทอดกฐิน งานศพ เป็นต้น ตลอดจนวัฒนธรรมการกราบไหว้ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย ที่สืบทอดกันมานาน หลายช่วงอายุคน ก็มีรากฐานมาจากพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกัน 2. ด้านสังคม ตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน วัดในพระพุทธศาสนาเป็นศูนย์รวมของการดำเนินชีวิตของคนในสังคมไทย ประเพณีหรืองานเทศกาลต่างๆจะจัดกิจกรรมที่วัด วัดจึงเป็นสถานที่ที่คนไทยพบปะเพื่อร่วมทำกิจกรรม ดังนั้นทุกคนจึงต้องช่วยกันทำนุบำรุง รักษาพระพุทธศาสนา 3. ด้านการศึกษา ในสมัยก่อนคนไทยนิยมนำบุตรหลาน ไปเรียนหนังสือที่วัด เพื่อได้รับการอบรมสั่งสอนเกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา วัดจึงเป็นสถานที่ศึกษามาตั้งแต่ในอดีต และในปัจจุบันนี้วัดก็ยังคงเป็นสถานศึกษาของคนไทยอยู่ 4. ด้านอุปนิสัย หลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา มีอิทธิพลต่ออุปนิสัยของคนไทย คือทำให้มีความกตัญญูกตเวที อ่อนน้อมถ่อมตน เคารพเชื่อฟังผู้ใหญ่ และมีความเมตตากรุณา